สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ
ที่ห้องประชุมสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ นายแพทย์วีรพงษ์ นิธิพงศ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานมอบนโยบายเสริมสร้างบทบาทอาสาสมัครสาธารณสุข และเครือข่ายเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม พร้อมทั้งมอบอุปกรณ์สำหรับปฏิบัติงานของอาสาสมัคร ซึ่งประกอบไปด้วย แผ่นป้ายหน่วยช่วยเหลือผู้ประสบภัย กระเป๋าปฐมพยาบาล ปลอกแขน จำนวน 14 ชุด ให้กับผู้แทนอาสาสมัครประจำอำเภอรวมทั้งสิ้น 6 อำเภอ เพื่อนำไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยตามศูนย์พักพิงต่างๆ ภายในจังหวัดสมุทรปราการ ทั้งนี้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสมุทรปราการกล่าวว่า เนื่องจากในปีพ.ศ. 2554 มีอุทกภัยเกิดขึ้นรุนแรงในทุกภาคของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภาคกลาง เช่น จังหวัดลพบุรี อยุธยา ปทุมธานี นนทบุรี และกรุงเทพมหานคร และมวลน้ำเหล่านี้จะต้องออกสู่ทะเลที่จังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งขณะนี้มีหลายพื้นที่ของจังหวัดประสบปัญหาน้ำท่วมบ้านเรือนประชาชน จึงได้มีการจัดประชุมมอบนโยบายเพื่อเป็นการสนับสนุนการจัดบริการส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคในช่วงน้ำท่วม และเป็นการฟื้นฟูหลังน้ำลด เพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุน เสริมสร้างบทบาทอาสาสมัครสาธารณสุข และภาคีเครือข่ายในพื้นที่ดำเนินการให้ความช่วยเหลืออาสาสมัครสาธารณสุข และประชาชนผู้ประสบภัยได้อย่างมีประสิทธิภาพ สำนักข่าว PNN News รายงาน
สร้างสรรค์งานข่าวโดย เป็นเอกสตูดิโอ บริการถ่ายวิดีโอ บันทึกเทปงานพิธีต่างๆ ถ่ายทอดสดผ่านเว็บไซต์ โดยทีมงานมืออาชีพ